จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ CHANNEL จะขอเท้าความเดิมตอนที่แล้ว ต่อจาก EP ที่ 3 เรื่องราวกำลังเข้มข้น สิ่งที่พบเจอไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ธงกิจก็เริ่มพูดด้วยสำเนียงนิ่งๆ เหมือนเคยพูดมาแล้วหลายครั้ง เขาเล่าว่า เรื่องที่เด็กเล่าให้คุณพี่ฟังเป็นเรื่องจริงครับ แค่คำพูดประโยคแรก ก็ทำให้ผมช็อกอีกครั้ง ผมนิ่งฟังอ้าปากค้าง ป้าจวนที่คุณพี่เจอน่ะ แกเป็นแม่บ้านของโรงแรม แกป่วยอ่อนๆแอดๆมานานแล้วครับพี่ น่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับปอด ผมก็พูดไม่ถูกว่าชื่อโรคอะไร แกไอติดต่อมานานหลายเดือน จนมาช่วงสุดท้าย ก่อนแกจะตายแกไอหนักมาก ผมฟังมาถึงตอนนี้ เสียงไอที่เคยได้ยิน ก็แว่วเข้ามาในความคิด มันยิ่งเพิ่มดีกรี ความกลัวขึ้นไปอีก จนช่วงหลังป้าจวน แกต้องออกไปรักษาตัว ไม่นานก็ตาย แต่แกก็ยังมาทำงานให้แขกเห็นบ่อยๆ ไม่รู้จะมาทำไม <laughs> ธงกิจจบประโยคด้วยเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆ พร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก เหมือนไม่ยีละกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม้จะมองเห็นไม่ชัดเจน แต่ผมรู้สึกได้ ผิดกับความรู้สึกผมในตอนนี้ ที่แม้ยิ้มยังยากในความรู้สึก แสดงว่าแม่บ้านที่พี่คุยด้วยคือ ผมหยุดคำพูดไว้แค่นั้น ความรู้สึกในตอนนี้ เหมือนมีก้อนอะไรมาจุกที่คอ ไม่มีใครอีกแล้วครับคุณพี่ พี่โดนแล้วล่ะ เขาพูดมาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่มีอีกเรื่องนะครับพี่ที่พี่น่าจะยังไม่รู้ ผมเงยหน้ามองคนพูดเพื่อรอประโยคต่อไป ขณะที่มือจับแก้วน้ำกำลังยกขึ้นดื่ม ที่โรงแรมนี้ไม่มีเด็กมาวิ่งเล่นนะครับ ผมวางแก้วน้ำลงด้วยมือที่สั่น เกินกว่าจะถือ ฟังต่อด้วยอาการตัวแข็งค้างเหมือนถูกสาป ธงกิจหันไปมองที่เคาน์เตอร์ เพื่อดูว่าอาหารที่ผมสั่งเสร็จหรือยัง ธงกิจหันมาเล่าต่อเหมือนเป็นเรื่องปกติว่า เมื่อไม่นานมานี้ มีลูกๆของเจ้าของโรงแรมนี่แหละครับ มาวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่น แล้วก็บนตึกพักของโรงแรมด้วย ตามประสาเด็กเลยครับ แล้วก็มีเด็ก3คนแอบเล่นน้ำในสระน้ำตอนกลางคืน พ่อแม่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครเห็นคงจะเล่นเกินเลย ไปในสระของผู้ใหญ่ ก็เลยจมน้ำตายทั้ง3คน กว่าจะมาเจอก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วครับพี่ ฟังมาถึงตอนนี้ ผมรู้สึกหนาวจนตัวสั่น แม้แอร์จะถูกปรับอุณหภูมิไปแล้วก็ตาม ตั้งแต่นั้นมา เจ้าของโรงแรมเขาก็เลยสั่งห้ามไม่ให้ลูกหลานของเจ้าของที่โรงแรมมาวุ่นวายแถวนี้อย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีก แล้วก็จะได้ไม่รบกวนแขกที่มาพักด้วยครับ ถ้าอย่างนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีเด็กมาวิ่งเล่นแถวนี้ และวันนี้ก็ไม่มีเด็กเข้ามาพักที่โรงแรมด้วย ผมว่าเด็กๆที่คุณพี่เจอน่ะไม่ใช่คนนะครับ เอ้ย นี่มาที่เดียวกูเจอเบิ้ลเลยเหรอวะ ผมนึกในใจ หลังจากจบประโยค ธงกิจเดินเข้าไปในห้องครัวเพื่อจะเอาอาหารมาเสิร์ฟ ทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวในบรรยากาศที่สุดวังเวง แม้จะเป็นเวลาไม่กี่นาที แต่ความรู้สึกของผมตอนนี้มันช่างยาวนานเหลือเกิน ผมจัดการกับอาหารตรงหน้าจนหมดด้วยความรวดเร็ว แม้ความหิวจะถูกความกลัวเข้ามาแทนที่แล้วก็ตาม สายตายังเหลือบไปมองรอบห้อง เป็นระยะระยะเพราะความระหวาดระแวง พนักงานหนุ่มยังคงยืนทำงานของตนเองอยู่เงียบๆไม่ไกลนัก หลังกินอาหารเสร็จ ผมบอกเบอร์ห้องพักกับธงกิจ เพื่อให้คิดค่าอาหารและผมจะจ่ายพร้อมค่าห้องตอนเช็คเอาท์ในวันพรุ่งนี้ เขาเอาบิลให้ผมเซ็น ขอบคุณอย่างสุภาพพร้อมกับเดินไปเปิดประตูให้ ก่อนออกไปผมยังหันไปถามเขาอีกครั้ง น้อง ปกติเรื่องแบบนี้ คนของโรงแรมจะไม่เล่าให้แขกฟัง พี่ถามจริงๆ น้องไม่กลัวแขกหนีหมดเหรอ คราวนี้ธงกิจพูดด้วยความกังวล จริงๆผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้หรอกครับ แต่หลังจากเกิดเรื่องขึ้น ทางเจ้าของโรงแรมเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แม้แต่ทำบุญให้ พวกเขาก็เลยไม่ไปไหน ผมเลยคิดว่าถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เยอะๆ เจ้าของโรงแรมเขาก็น่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมาบ้างครับ ผมพยักหน้าแทนความเข้าใจ ไม่พูดอะไรแล้วเดินออกมา ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มเศษ ผมต้องเดินกลับทางเดิม ซึ่งความรู้สึกกลัวในตอนนี้มันทวีคูณกว่าตอนขามามาก ผมก้มหน้าก้มตาสาวเท้าด้วยความเร็ว บรรยากาศโดยรอบเงียบสนิท มีเพียงเสียงรองเท้าที่กระทบกระเบื้องปูพื้นทางเดินเท่านั้นที่ดังอยู่เป็นเพื่อน มือล้วงกุญแจห้องพักที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงเพื่อเตรียมพร้อม เมื่อขึ้นบันไดมาชั้น2 ห้องยังอยู่เกือบสุดทางเดิน ทันใดนั้น แกรก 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 พร้อมกับเสียงไอโครกคราก ดังมาจากบันไดฝั่งตรงข้าม ก็ยังไม่เห็นใคร ผมหยุดนิ่งฟังด้วยใจที่เต้นระทึก เสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามา ผมตัดสินใจจะหันหลังวิ่งกลับ หากแต่ก่อนที่จะก้าวขาออกไปนั้น พลันได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของกลุ่มเด็กดังมาจากตีนบันไดชั้นหนึ่ง ถ้ากลับไปเจอผีเด็ก ถ้าไปต่อเจอผียายจวน ตอนนี้เหงื่อแตกเต็มหน้าเป็นเม็ดๆ ผมตัดสินใจวิ่งอย่างสุดขีดเพื่อจะเข้าห้องให้ได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ผมวิ่งเข้าหาต้นเสียงของยายจวนที่อยู่อีกฝั่ง เสียงเด็กยังดังอยู่ข้างหลัง เสียงไอยังดังอยู่เบื้องหน้า ทันทีที่วิ่งถึงหน้าห้อง ผมรีบไขกุญแจด้วยมือที่สั่นแรง หันซ้ายหันขวาทั้งสองฝั่งของทางเดิน เสียงไอและเสียงแกรก แกรก ของพวงกุญแจที่ยังได้ยินชัด บวกกับเสียงตัวเองตะโกนก้องอยู่ในหัว ทำไมยังไขไม่ได้สักทีวะ ยิ่งกว่านั้น ผมเริ่มเห็นหัวดำๆของต้นเสียงโผล่มาแล้วตามความสูงของชั้นบันได ใบหน้าของยายจวนพ้นบันไดชั้นสุดท้ายมาแล้วจนเห็นชัด สายตามองตรงมาที่ผมพร้อมเอ่ยขึ้นว่า คุณจ๊ะ เหมือนพระเจ้ายังพอมีน้ำใจอยู่บ้าง พร้อมกันนั้นประตูห้องพักก็เปิดโอกาสสุดท้ายให้ผมได้เข้าไป ผมใช้โอกาสนี้อย่างรวดเร็วที่สุด ปิดประตูดังโครมล็อกกลอนทุกตัวที่มีอยู่ เมื่อเข้ามาในห้องพัก ทุกอย่างเงียบสนิท และมืดมิดจนมองอะไรไม่เห็น มีเพียงแสงไฟจากภายนอกเท่านั้นที่ลอดเข้ามาที่ขอบประตู ถ้าไม่ได้เสียบการ์ดกุญแจเข้าที่ช่องเสียบ ระบบไฟในห้องก็จะไม่ทำงาน ตายห่า กุญแจยังเสียบคาอยู่ที่หน้าห้อง เวรเอ้ย ซวยอะไรอย่างนี้ ผมนึกในใจ ไม่กล้าส่งเสียงอะไรทั้งสิ้น เหมือนอยากจะซ่อนตัวจากความกลัวที่ถาโถมอยู่ด้านนอก ในห้องยังมืด และทุกอย่างก็เงียบ และสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็นเพียงความฝันก็เกิดขึ้น ใครคนหนึ่งกำลังเดินมา นอกจากเสียงเดินที่พอได้ยินแล้ว สิ่งที่ยืนยันชัดคือ เงาของขาทั้งสองที่บังแสงไฟ ที่ลอดขอบประตูเข้ามา แล้วเงานั้นมันก็หยุดที่หน้าห้อง ในห้องยังมืด และทุกอย่างยังเงียบ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นถี่ และเสียงหายใจหอบของผม เพราะความกลัวเท่านั้น ก๊อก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 ผมสะดุ้งสุดตัว ทั้งสองมือยกขึ้นปิดปากแน่น อะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอก ห่างกันเพียงประตูกั้น มันเคาะประตู พร้อมกันนั้น ผมยังได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กที่อยู่ด้านนอก หากเวลานี้น้ำเสียงปนไปด้วยความเย้ยหยัน และสนุกใจ ผมกระโดดขึ้นเตียงคลุมโปงแน่น มือทั้งสองข้างอุดหู และอยู่ในสภาพนั้นจนไม่รู้ว่าเวลาล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ ในห้องยังมืด และทุกอย่างยังเงียบ นอกห้องก็เช่นกัน ตัวผมเต็มไปด้วยเหงื่อที่ชุ่มโชก นั่นเพราะความกลัวและอยู่ใต้ผ้าห่มหนาเป็นเวลานานโดยที่ไม่ได้เปิดแอร์ มือค่อยๆล้วงโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกง เพื่อกดเปิดพอให้มีแสงบ้าง ผ้าห่มที่คลุมตัวถูกเปิดออก อย่างช้าๆ ช้าๆ ตอนนี้มีเพียงแสงจากหน้าโทรศัพท์มือถือที่น้อยนิดเท่านั้นที่พอทำให้เห็นอะไรได้บ้าง ผมค่อยๆหันหน้าจอโทรศัพท์ไปรอบๆ เพื่อหาโทรศัพท์ของโรงแรม ซึ่งโดยปกติถ้ามาอยู่หัวเตียงก็อยู่แถวๆโต๊ะวางทีวี ตั้งใจจะโทรหาเจ้าหน้าที่โรงแรมที่ฟรอนต์ ไฟหน้าจอมือถือดับ ตามเวลาของระบบที่ตั้งไว้ พร้อมกันเสียงโทรศัพท์ของโรงแรมก็ดังจนลั่นห้อง กริ๊ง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  ผมสะดุ้งสุดตัวเพราะความตกใจกดเปิดไฟที่มือถืออีกครั้งอย่างลนลาน มันดังอยู่ 3-4 ครั้ง โดยยังไม่มีท่าว่าจะหยุด ถ้าผมไม่รับผมคงต้องตายเพราะเสียงนี้แน่ ผมตัดสินใจเอื้อมมือที่สั่นไปหยิบหูโทรศัพท์ แล้วยกขึ้น แล้วเสียงจากปลายสายก็พูดว่า
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสนามเด็กเล่น EP ที่ 4 ฝากเพื่อนๆ รอรับฟังและติดตาม EP สุดท้ายจากช่องจุติ CHANNEL ของเราในครั้งหน้าด้วยนะคะ ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆ จากช่องจุติ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ